นักร้องกับเสียงแหบเลย อย่าลืมหมอลำขอบคุณค่ะ
ลูกอีสาน อย่าลืมหมอลำ ความฝันบ่ทันเคิง ขั้นเมื่อยบ่ย่านย่านแต่บ่มีงานเหตุงานทำเพราะฉะนั้นมีงานก็กอดเอาไว้ก็กอดเอาไว้แน่นๆเด้อนะครับฝากไว้ดีใจครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้องลูกหลานบ้านเฮา ที่เฮ็ดงานอยู่ต่างกินต่างแดนครับกลับสู่บ้านมาเอาบุญเดือนหก เออจูดบังไฟเลี้ยงปูเลี้ยงยาต่อจากนี้ก็สิได้ลงไห้ลงหน้ากันแล้วและอย่าลืมนะครับวันที่วันที่สองเนี่ยเนาะ วันที่สองนะครับวันวันที่สองนี่ทราบข่าวว่าอยู่ที่ไหนนะ อมตะใช่ไหมบ้านเก่าพันทองใช่ไหมบ้านเก่าพันทองวันที่สองวันที่สามอยู่ พัทยาสายสามลานปากเกลือวันที่สี่อยู่ที่ กินซ่าลังสิตนะครับปัจจุบันพิษวันที่ห้าอยู่ที่ลพบุรี
วันที่ห้า อยู่หก
วันที่หกปากช่องนะครับไหลลงไป
ที่เจ็ดอาจารย์
วันที่เจ็ดเอออย่าฝ่าว่าวมองหันมืออื่นพอกันอยู่ที่หนองแสนพี่น้องครับวันหนองแสนอยู่ว่าปีแก่ดำเท่านี้แหละเนาะนะครับเอาช่วงนี้นะครับได้เวลาเวลาแล้วนะครับทางคณะกรรมการพร้อมแล้วที่จะขึ้นบนเวทีกล่าววัตถุประสงค์ในการจัดงานกติกาของหมู่บ้านในชุมชนนะครับพร้อมท่านประธานนะครับให้โอวาทและกล่าวเปิดงานช่วงนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับพิธีกรพิธีการบนเวทีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับ พี่น้องที่เคารพรักกาแฟ นะครับพี่น้องตำบลย่าง พี่น้องตำบลใกล้เคียงนะครับพี่น้อง ที่ไกลๆมา ความกุศลกับพี่กับน้องบ้านเฮาเนาะ โอ้ย จนกลัวสิบฮอดประเด็นนะอีปอยอีแม่เอยล่าเพื่อสมควรนะครับ ก้มล่าก้มเมยย่อมเกิดมาจากกำลังใจนะพี่น้องเนาะ บกมือให้พี่น้องบรรยายกันบาทนะครับ นี่ มันย่อมเกิดมาจากกำลังใจทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะครับณวันนี้นะครับพี่น้องครับวันอื่นนะผมเองก็ต้องขอกราบคารวะนะครับหลวงปู่นะครับหลวงปู่น้อยหลวงปู่ท่วงนะครับหลวงปู่ลาหลวงปู่ผุยหลวงปู่พระครูสิทธิปุญญาภานะครับที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็สักการะบูชาของพี่น้องบ้านย่างเฮาตำบลย่างเฮาแล้วก็พี่น้องผู้ไก่เคียงผู้ไก่ผู้ไก่ผู้หักแป้งนะครับโดยบุญบารมีนะพี่น้องนะบ่เสือก็ต้องเสือผมภาวนาตลอดเวลาว่านะครับมือบ้านฝนตกไม่แห้งพี่น้องครับมือก่อนฝนก็ตกไม่แห้งผมภาวนาว่ามือนี้ฝนบ่ตกครับมืออื่นฝนบ่ตกเป็นบ่พี่น้องครับนี่คือกำลังใจที่เกิดขึ้นนี่คือพลังศรัทธาของพี่น้องทุกคนนะครับที่มีโอกาสมารวมทำบุญและสร้างสรรค์สืบสานเจตนารมณ์ขององค์หลวงปู่นะครับสืบสานประเพณีและวัฒนธรรมของพี่น้องตำบลย่างเฮาที่แห่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับช่วงค่ำมาเฮาได้แห่ขบวนนะครับหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นณตรงนี้เนาะพี่น้องนะครับมือนี้ขันบ่มีพี่น้องบ้านย่างขันบ่มีพี่น้องตำบลย่างเวทีใหญ่ๆที่ตั้งอยู่หม่องนี้บ่ได้มาเกิดกับพี่น้องโบกมืออีกดังๆกันมานะครับไปครับพี่น้องบ้านย่างเฮาเออบัว <laughs> พี่น้องหลายผู้หลายคนนะครับ